สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้ว เช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะขออนุญาตเช็คกล้องสักครู่ค่ะ ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะคุณผู้ชมคะ เอาพี่เอก สวัสดีค่ะถ้าภาพและเสียงชัดเจนดีกดหนึ่งเข้ามานะคะ จะให้ดูบรรยากาศตอนนี้คุณผู้ชมค่ะตรงบริเวณชายแดนแม่สายนะคะจังหวัดเชียงราย โอ้ต้องบอกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่ค่อยมีเลยนะคะแต่ต้องเช็คสัญญาณกันก่อนว่าคุณผู้ชมได้ยินภาพและเสียงชัดเจนดีไหมพลอยจะไลฟ์ตรงตรงจุดที่มันมีสัญญาณนะคะ
เดี๋ยวผมช่วยประสานให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า มีรถของ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรออยู่เนี้ยรอนี้แหละ อ่ารอตรงนี้แหละ
สวัสดี สองพัน คนนะคะภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะคุณผู้ชมขาให้ดูบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะคะตรงบริเวณสภ.แม่สายนะคะซึ่งตรงนู้นนะคะก็จะเป็นชายแดนแม่สายแล้วข้ามไปก็จะเป็นฝั่งของพม่านะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ ค่ะ ซึ่งมวลน้ำป่านะคะคุณผู้ชมไหลทะลักมาจากฝั่งภูเขาฝั่งพม่าค่ะแล้วก็ทะลักลงมาท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ เสียงชัดเจนดีนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ด้านในนะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็จะมีเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามีรถของจิตอาสามีเรือนะคะที่เข้าไปด้านในเพื่อที่จะอพยพชาวบ้านออกมาค่ะ อันนี้บ้านพี่อยู่ข้างในปะคะ
อ๋ออยู่ข้างบนนั่นค่ะไม่ท่วม
เหรอคะ มันน้ำมันไหลมาจากตรงไหนอะคะพี่
อ่าน้ำมาไหลมาจากตรงนู่นนะคะมันเป็นแม่น้ำสายข้าง
ภูเขาฝั่งพม่าครับ
ๆอ่ามาจากแม่น้ำค่ะแม่น้ำสายฝนมันตกมาเรื่อยๆแล้วน้ำมันระบายไม่ทัน
อืม
ปกติก็ท่วมทุกปีอะแต่ปีนี้หนักมาก
ค่ะนี่นะคะซึ่งชาวบ้านก็บอกนะคะว่าปกติก็คือท่วมทุกปีแต่ว่าปีนี้ หนักมากๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยให้ดูบรรยากาศนี่คือบรรยากาศที่ชาวบ้านเองนะคะก็เนี่ยมาดูสถานการณ์น้ำเรียกได้ว่าเกาะติดกัน ทุกชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่า ตอนนี้คือน้ำ น้ำป่าของฝั่งพม่าเองก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่คุณผู้ชมก็ นี่นะคะตรงบริเวณหน้าสภ.แม่สายเองก็คือท่วมเลยค่ะ ท่วมเลยให้ดูด้านใน สวัสดี สี่พันสองร้อย คนนะคะน้ำเริ่มลดไม่ลดค่ะ น้ำไม่ลดค่ะ เนี่ย จะเห็นนะจะเห็นภาพคือชาวบ้านนะคุณผู้ชม เขามายืนดูสถานการณ์น้ำกันนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้เดินเข้าไปนะคือด้านในจากที่เห็นก็คือกระแสน้ำแรงมากนะคะ สวัสดี สี่พันหกร้อย คนนะคะ เหมือนเหมือนจะได้ยินเสียงตามสายด้วยปะ อ๋ออันนี้กำลัง อันนี้ทางพี่ๆร่วมกับอ๋อ นี่นะคะทางพี่ๆร่วมกตัญญูเราเดินเข้าไปได้ไหมตรงนั้น
ไม่ไหวนะไม่ไหว
น้ำแรงใช่ไหมคะ
น้ำแรงครับน้ำแรง
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะด้านในคือกระแสน้ำแรงมากๆสวัสดี สี่พันเก้าร้อย คนนะคะ คือตอนนี้ ตอนนี้ทางพี่ๆกู้ภัยนะคะกำลัง น่าจะลำเลียงอพยพชาวบ้านออกมาป่ะคะพี่ตำรวจพี่ทหาร
เอาเอาข้าวไปส่งเขา
อ๋อนี่นะคะตอนนี้ทางพี่กู้ภัยก็กำลังเอาข้าวเข้าไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่อยู่ด้านในซึ่งตรงจุดนั้นที่พี่เขายืนอยู่ก็คือน้ำแรงมากๆนะคะก็จะต้องมีการใช้เชือกในการ เอ่อในการพยุงตัวนะคะคุณผู้ชม นี่ให้ดูสถานการณ์น้ำตอนนี้ค่ะ เนี่ยคุณ
ระวังลื่นมันมันเป็นขี้เลน
ตอนนี้ยังสัญญาณดีอยู่นะคะคือกลัวกลัวสัญญาณขาดมากเพราะว่าตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะภาพบรรยากาศตอนนี้คือชาวบ้านเองก็ มาดูน้ำ แล้วมีพี่มีชาวบ้านติดอยู่ข้างในไหมคะ
มีครับเยอะครับ
มีชาวบ้านติดอะไรนะคะ
มีเยอะ มีเยอะอยู่
มีชาวบ้านติดอยู่ข้างในเยอะเลยนะคะแล้วเอาออกมาได้ไหมคะ
ทยอยช่วย
อ่าตอนนี้นะคะพี่ทหารเองก็ ให้ข้อมูลมานะคะว่าตอนนี้ทางกู้ภัยก็กำลัง ช่วยชาวบ้านนะคะออกมาซึ่งตรงนี้คือตรงบริเวณ หน้าสภ.แม่สายคุณผู้ชมค่ะมองตรงไปก็คือ ชายแดนแม่สายนะคะฝั่งนู้นก็คือฝั่งของพม่าค่ะ สวัสดี ห้าพัน คนนะคะให้ดูสถานการณ์น้ำวันนี้ถือว่ายังวิกฤตอยู่นะคะ
นี่ครับ โอ้ในโรงพักเละหมดเลย
ในโรงพักเองก็น้ำท่วม
รถน้ำครึ่งคันรถอ่ะ
ลดไปหน่อยแล้ว เริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้ว
ตอนนี้น้ำจากเขาฝั่งนู้นยังยังไหลลงมาอยู่ไหมคะพี่
มันไหลมาเรื่อยๆครับแต่ว่าฝั่งนี้เริ่มลดลงแล้ว
ยังไหลมาไหลมาจากตรงไหนคะซ้ายหรือขวา
ซ้ายเนี่ยฝั่งเขาเนี่ย
จากเขาด้านซ้ายมีชื่อไหมคะชื่อเขาอะไร
อืม
เนี่ย อ๋อคือฝั่งฝั่งพม่าเองก็ผลกระทบได้รับผลกระทบเต็มๆเลย
อืมเรือมัน
นี่นะคะฝั่งทางฝั่งพม่าเองก็หนักมากๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเอ่อน้ำจากฝั่งนู้นนะคะ น้ำป่าจากเขาฝั่งพม่าเนี่ยไหลทะลักลงมานะคะ ท่วมมาถึงฝั่ง ของเชียงรายฝั่งไทย โอ้ยังหนักอยู่เลยนะคะตอนนี้ เนี่ยให้ดูภาพไกลๆคุณผู้ชม ตอนนี้พี่ๆกู้ภัยคือใช้เชือกนะคะในการพยุงตัวแล้วก็นำข้าวเข้าไปให้กับชาวบ้านที่อยู่ด้านใน เดินไปดูไหมเดินไปดูไหม เดินไปดูไหม
อันตรายพี่ ขนาดอยู่ยังไม่ยังลื่นเลย เดินลอง
ไปไหนอะไปไหนอะพ่อ ไปไปไหนอะคะ กลับบ้านเหรอ
ลองไหม ลองไหมขยับขยับไป จะลง กลัวสัญญาณมันไม่มี
โอเค ขออนุญาตไลฟ์ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะกลัวสัญญาณขาดไปเพราะว่าตรงนี้คือสัญญาณเน็ตอ่อนมากๆเลยนะคะ เข้าใจแล้วที่ชาวบ้านบอกว่า สัญญาณไม่มีเลยตั้งแต่เมื่อวาน คือเมื่อวานนี้ค่ะชาวบ้านหลายคน ไม่สามารถที่จะแบบใช้โซเชียลได้นะคะเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี
ก็ตัดไฟ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัดน้ำตัดไฟนะคะคุณผู้ชมก็ต้อง save แบตให้ได้มากที่สุดเผื่อแบบ ช่วงฉุกเฉินนะคะจะได้ขอความช่วยเหลือได้ทัน
ขยับขยับขยับ ขยับไป
ตอนนี้พื้นก็ลื่นนะคะ
นี่นี่ท่อท่อ
อ๋อเขาทำสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยใช่ไหมคะตรงนี้จะเป็นท่อ
จะเป็นฝาท่อ
โอ้ยข้างล่างดูเป็นโคลนเต็มเลยค่ะ
บนแล้วลื่นมาก
ใช่ คือตรงนี้ค่ะระหว่างเดินก็คือต้องต้องค่อยๆเดินเพราะว่าข้างล่างคือเป็นโคลนแล้วก็ พื้นลื่นด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีนะคะภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ นี่ค่ะให้ดูภาพ บรรยากาศตอนนี้นะคะชาวบ้านก็คือมาดูเกาะติดสถานการณ์น้ำกัน ตาม สวัสดี สี่พันห้าร้อย คนนะคะโอ้ รถด้านในโรงพักจมน้ำเลยคุณผู้ชมค่ะ
สภ.แม่สาย
คือไม่กล้าขยับเยอะเลยอะกลัวสัญญาณหลุด ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะพอดีว่าอีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งคือเอ่อใช้สัญญาณเน็ตไม่ได้เลยค่ะใช้ได้แค่เครื่องเดียวต้องต้องรบกวนคุณผู้ชมช่วยเช็คเสียงกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนดี โอเคเสียงชัดเจนมากนะคะ ตรงนี้ใกล้กับแม่น้ำแม่น้ำอะไรคะ
สาย
แม่น้ำสายอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ใต้สะพานนั่นแหละ
อ๋อคือข้างหน้าตรงนู้นเป็นแม่น้ำสายด้วยนะคะซึ่งแม่น้ำสายเองก็คือล้นนะคะด้วยความที่รับน้ำมาจาก น้ำป่าฝั่งเมียนมาพอไหลลงมาแม่น้ำสายก็ล้นแล้วก็ทะลักเข้ามาท่วมฝั่งไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี พี่ๆทหารที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยความเรียบร้อยตรงนี้ค่ะ ภาพและเสียงชัดเจนดีโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยเช็คเสียงพอดีว่าใช้ได้แค่เครื่องเดียวอีกเครื่องหนึ่งสัญญาณล่มไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ชาวบ้าน น้ำยังไม่ลดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะน้ำยังไม่ลดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูนู้นเผื่อพี่
โทรหาพี่ไผ่ให้พี่หน่อยโทษได้ได้ เพราะนะอันนี้บ้านอยู่ข้างในเหรอคะ ตาม เป็นงานแม่บ้าน
อยู่ น้องสาว รถแฟนเขาอยู่
สักครู่นะคะ
เขาอยู่เอ่อในข้างในค่ะอยู่บนหลังคา
อยู่หลังคา
ใช่ค่ะเมื่อเมื่อคืนนี้เขานอนอยู่เอ่อเขานอนที่เพดานนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ยังไม่มีใครไปช่วยเลยค่ะ
ติดมากี่วันแล้วคะ
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วค่ะ
อยู่อยู่ลึกไหมคะแม่
ลึกค่ะ
ลึกลึกไหมอยู่ลึกไหมอยู่
ลึกค่ะ
ลึก
ค่ะ
ตรงนั้นคือพิกัดไหนอะคะ
มันจะอยู่ที่ตลาดเลยค่ะ
ตลาด
ใช่ค่ะท้ายตลาดค่ะ ค่ะตลาดไม่ลงคนค่ะ
ตลาดไม้ลงขน
ใช่ค่ะ
ฝั่งไหนคะซ้ายหรือขวา
อยู่ซ้ายค่ะ
น้องสาวใช่ไหมคะ
น้องสาวแล้วก็มีแฟนสองคนเดี๋ยวนี้เขาอยู่บนหลังคาค่ะ
ตอนนี้คืออยู่บนหลังคาด้วย
ใช่ค่ะ
แม่ได้ประสานทางพี่กู้ภัยอย่างให้ให้ช่วยเข้าไปดู
ประสานแล้วค่ะ
มีมีใครเข้าไปดูหรือยังคะ
อย่างค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้คือเข้าไม่ได้น้ำมันแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อคืนก็แฟนบอกว่าอยากกิน อยากกินน้ำหิวน้ำแต่เขาไม่ได้กินนะคะ
สามีของแม่เหรอคะ
ใช่ค่ะน้องสาวพอดีเขาเข้าไปรู้น้องสาวเขาก็ออกมาไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ที่อยู่มีสามคนค่ะ
สักครู่นะคะ เท่ากับว่าตอนนี้คือด้านในคืออยู่กันสามคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีน้องสาวของแม่แล้วก็มีสามีของแม่ด้วยคือเมื่อวานนี้สามีของแม่เข้าไปจะไปดูน้องสาวแต่ปรากฏว่าออกมาไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งค่ะ
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วย
เออใช่เดี๋ยวนี้มีสามคนค่ะ
อะไรนะคะ
มีสามคนค่ะ
มีสามคน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คืออยู่บนหลังคาเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่บนหลังคาค่ะ
แม่
เพราะว่าคนข้างบ้านที่คนอยู่ชั้นสองเขาโทรมาเออเขาไทยส่งมาให้รัวค่ะ
แม่ช่วยช่วยชี้ให้หนูดูหน่อยว่าตรงไหนซ้ายหรือขวาที่ที่บ้านอยู่
เพราะเพราะเข้าไปมันต้องเข้าไปลึกค่ะเข้าไปตรงนี้ลงมันก็ต้องเลี้ยวอีกค่ะเพราะเข้าไปทางโน้นอีกซอยหนึ่งก็ไม่ต้องเลี้ยวค่ะเพราะเข้าไปทางนี้มันจะมีห้าแยกห้าแยกเสร็จแล้วก็เข้าไปอีกก็จะมีสี่แยกค่ะเขาจะตีคล้ายๆสี่แยกค่ะเพราะเขาเป็นบ้านชั้นเดียวอะค่ะ
อ๋อ เป็นบ้านชั้นเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วบ้านของแม่อยู่ตรงไหนคะ
บ้านบ้านพี่เหรออ๋ออยู่บ้านเอื้ออาทรค่ะ
บ้านพี่ ไม่ไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ไม่ได้อยู่แถวนี้ค่ะ
น้ำท่วมไหมไม่ได้ท่วม
ไม่ได้ท่วงค่ะมา
อันนี้คือมารอมารอน้อง
ใช่มารอแต่เมื่อวานแล้วถึงวันนี้ค่ะ
โอ้ เป็นกำลังใจให้คือมันเข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้ค่ะ เขาก็โทรมาบอกว่าเมื่อวันนี้ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะแต่เมื่อวานติดต่อได้อยู่ค่ะ
น่าจะแบตหมดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแบบหมดค่ะ
เราได้กินข้าวหรือยังเนี่ยมารอน้องสาว
ยัง ยังค่ะ
กินไหม
เพราะกินไม่ลงค่ะ ตั้งแต่ตอนเช้าก็กินไม่ลงค่ะ เปียงห่วงเนาะ
แต่คือแต่คือทางพี่ได้ได้ประสานทางกู้ภัยแล้ว
เออภาษาแล้วค่ะ
แต่เข้าไม่ได้
ยังค่ะเขาบอกว่าเข้าไปไม่ได้ค่ะน้ำแรงค่ะ
แล้วนอกจากนอกจากมีครอบครัวของพี่แล้วมีคนอื่นชาวบ้านคนอื่นอยู่ด้วยไหมคะ เราแวกนั้นนะคะ
เอ้ยมีค่ะแต่ว่ามันเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
คือเป็นบ้านสองชั้น
ใช่ค่ะแต่มีแต่บ้านน้องสาวเป็นชั้นเดียวค่ะ
ตรงนั้นเป็นซอยไหน
มันเป็นซอยตลาดค่ะ
ซอยตลาดไม้ลงขน
ใช่ค่ะ
แยกไหนตรงไหนคะพิกัด
มีห้าแยกค่ะ
ขอพิกัดชัดๆอีกทีนึง
ห้าแยกไม่ลงขนค่ะ
ห้าแยกไม้ลงขนเลย
เอาสี่แยกค่ะสี่แยก
ขออภัย อะไรนะคะ
สี่แยกค่ะ
สี่แยกไม้ลงขน
ใช่ค่ะ
ติดอยู่สองวันแล้วยังออกมาไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นพี่สาวนะคะที่มารอน้องสาวแล้วก็คือมารอสามีด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้สามีของคุณพี่เขาเนี่ยเข้าไปดูน้องสาวข้างในบ้านแต่ปรากฏว่าออกมาไม่ได้ อ๋อซึ่งทางพี่เขาก็ได้ประสานทางกู้ภัยแล้วนะคะแต่ทางพี่กู้ภัยก็บอกว่าพยายามเต็มที่แล้วที่จะเข้าไปแต่ปรากฏว่า
แต่มีพี่สะใภ้คนหนึ่งนี่เขาอยู่บ้านสามชั้นแต่เราไม่เพียงห่วงแต่อันนี้มีชั้นเดียวค่ะ
ด้วยความที่น้องสาวเองเนี่ยอยู่บ้านชั้นเดียวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่พี่สะใภ้นี่มีสามชั้นแต่เขาอยู่ชั้นบนเราไม่ค่อยเป็นห่วงค่ะ
อันนี้พยายามโทรโทรหาน้องสาวบ่อยๆ
ใช่ค่ะแต่โทรไม่ติดแล้วค่ะ
แล้วนอกจากเบอร์น้องสาวมีเบอร์คนอื่นอีกไหมคะเบอร์
ไม่มีค่ะเออ
เบอร์สามีเหรอคะ
มีค่ะแต่ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ
คือตอนนี้ติดต่อทั้งสามีแล้วก็น้องสาวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะน่าจะแบตหมดค่ะ
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะคะซึ่งทางทางคุณพี่เองเนี่ยก็คือมามารอ
ใช่ค่ะก็มาหากู้ภัยที่ไหนมีกู้ภัยก็ไปขอความช่วยเหลืออย่างเนี้ยค่ะ
อ่า คือ
ไปทุกซอยเลยอะค่ะไปทุกซอยเลยที่ไหนมีกู้ภัยก็วิ่งไปหากู้ภัยค่ะ
คือ แต่ว่าด้วยความที่น้ำแรงด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้ ตอนนี้นะถือว่าน้ำลดลงไปไหมคะหรือว่ายังแรงเหมือนเดิม
ลงลงละลงหน่อยแล้วค่ะ
ลงนิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่ายังกระแสน้ำแรงอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอดีน้องสาวเขาก็เราก็ รู้สึกว่าหนังลงก็เราก็สบายใจเนาะเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย กดนั่งขึ้นอีกพวกเขานอนอยู่บนเพดาน พวกเขาขึ้นอีกก็พอนั่งขึ้นอีกก็เขาก็ไม่มีที่นอนแล้ว
ก็คือยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมคะ
ยังค่ะ ขอบคุณมากนะที่ขอก็จะขอพี่เขาช่วยเหลือนะคะ
ได้แล้วหนูช่วยประสานอีกทางค่ะ
ค่ะ
ไม้ลงขนแยกสี่แยกไม้ลงขน
ใช่ค่ะตลาดไม่ลงฝน
สี่แยกตลาดไม้ลงขนเป็นบ้านชั้นเดียวน้องสาวชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อ กุ้ยหลิงค่ะ
อะไรนะคะ
กุ้ยหลิง
หุยหลิง
ใช่ค่ะ
สามีเหรอคะ
อนุกูลค่ะ
นุกูล
ใช่
พี่หุยหลิงกับพี่นุกูล
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ายังไงเดี๋ยวเราลอง ประสานอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะคือทางพี่เขาก็พยายามที่จะประสานกู้ภัย
ประชาชนตีหม้อ อยู่ชั้นบนน่ะเต็มเลยมาดูดิ
ตรงไหนอะ นายยอดพาไปดูหน่อย
เอาหม้อตีโบกธงกันที่ส่งภาพเข้าไปในกลุ่มแล้วนะ
ค่ะอ๋อคือตรงนี้มัน น้ำมันแรงมากน้ำมันเชี่ยวโอ้ยลื่นด้วย
แรงแค่มันแรงแค่ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะตรงเนี้ย
แรงแค่ตรงนี้ แต่น้ำลงเยอะเลย
น้ำลงแล้วแต่ว่ายังก็ยังแรงอยู่
น้ำลง ใช่ยังแรงอยู่นิดนึง
สวัสดีนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้คุยกับ
มันจะเป็นเลน
คุยกับคุณพี่นะคะก็คือมารอน้องสาวมารอสามีนะ เพราะว่าอู้น้ำแรงมาก สักครู่นะคะ
เดินในร่องล้อรถนะ
ได้ไหมตาม ค่อยๆเดิน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ชาวบ้านเข้าไปไหนกันนะคะข้างใน
เขาฝั่งเขาอยู่ฝั่งนู้นเลย
อยู่ฝั่งนู้น
ตอนนี้โทรโทรหน่อยลูกติ๊ก
หนูเดินตรงไหนได้คะจะได้
เอาตามร่องดิ
ร่องไหนคะเดินตามร่องนะคะ
เออตามร่องดีกว่า
อึ๊บอ่าเดิน โอเคค่ะพอขอบคุณครับ
จ้ะ
อึ๊บโอเคค่ะ
ค่อยไป
โอ้ยไปนะคะรองเท้าหลุด
ไหนไหนไหน
อ่าได้ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ออกออกออกมา
อึ๊บ
เอาได้ดีให้ป่ะ
โอ้ย
หลบพยะเออ
โทษนะคะขอบคุณค่ะ โหน้ำแรงมากตรงนี้ อ่ะ ได้ค่ะได้ โอเคคุณผู้ชมสักครู่นะคะ น้ำแรงมาก นี่ให้ดู พออีกข้างหนึ่งมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ อันนี้ให้ดูฝั่งนี้นะคะ เราพยายามเข้ามาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ ให้ได้เห็นภาพมากที่สุดนะคะตอนนี้คือ สิ่งที่ชาวบ้านกำลังเผชิญกัน โหน้ำแรงมาก พ่อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีอยู่นะคะคุณผู้ชม อ๋อนี่ไง
นี่มาตรงนี้
อ่านี่นะคะตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรคะนายยอด
นี่นี่มายืนตรงนี้จะเห็น
ตลาดพลอยครับเมื่อก่อนมันเป็นตลาดพลอยที่คนจันทร์เขาจะมา
ตลาดเรียกว่าตลาดพลอยเหรอคะตรงนี้นะคะเป็น
เมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นก็คือเขาเอาหม้อเอาหม้อตีแป้งไว้แล้วก็เอา เอาเสื้อผูกปลายไม้แล้วโบกกันเป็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 นจุดเลยอ่ะ
อ่า โอ้ เนื่องจากตรงนี้กระแสน้ำแรงนะคะตรงนี้ชาวบ้านเรียกว่าตลาดพลอยซึ่ง นี่นะคะทางพี่ๆกู้ภัยก็กำลัง นั่งเรือไปเพื่อที่จะไปแจกข้าวข้างในนะคะ ทำไมทำไมตรงนี้น้ำถึงแรงอะคะ มันเป็นจุด
ไม่ตรงนี้มันต่ำด้วยครับแล้วก็เนี่ยพี่ไอช่องข้างโรงพักเนี่ยมันมีน้ำป่าไหลลงมา
อ๋อตรงฝั่ง ข้างๆฝั่งโรงพักนะคะคือน้ำป่าไหลลงมาตรงนี้เองก็จะได้รับแรง แรงของน้ำนะคะเต็มๆ
พี่ครับผมขอแจก ข้าวกล่องได้ไหมครับ
โอ้ อันนั้นคือ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ตอนนี้ตรงบริเวณตลาดพลอยตลาดพลอยใช่ไหมคะตลาดพลอย แล้วตลาดไม้ลงลงลงขนอยู่ตรงไหนคะเข้าไปอีก
ข้างข้างหลังนะครับ
ข้างหลังใช่ไหมคะ
เขาได้ข้าวไปแล้วแล้วเขาแล้วมานี่มา แต่พี่ส่งคลิปเข้าไปให้ในกลุ่มอ่ะนะใช้ได้
นี่นะคะคุณผู้ชมหน่อยซูมให้ดู
เมื่อกี้นี้โอ้โห
นี่เป็นตลาดพลอยนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในคือตลาดไม้ลงขนนะคะซึ่งเป็นจุดที่เมื่อวานเนี่ยวิกฤตมากคือชาวบ้านละแวกนั้นคือ หนีตายน้ำท่วมไปอยู่ชั้นสองไปอยู่บนหลังคากันนะคะซึ่งตอนนี้คือทางพี่กู้ภัยพยายามที่จะเข้าไปเพื่อที่จะเอาข้าวไปแจกคุณผู้ชม เพราะว่ากระแสน้ำตรงนี้คือแรงมากๆนะคะ
คนหนึ่งเป็น
ตรงตรงนี้ตรงไหนคะอยู่ตรงเนี่ยค่ะตรงตรง ตรงหน้าสภ.แม่สายเลยค่ะ ตรงนี้อยู่ตรงหน้าสภ.แม่สายเลยนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะก็คือ ชายแดนแม่สายข้ามไปก็เป็นฝั่งพม่าแล้วนะคะซึ่งน้ำป่าเองเนี่ยก็ไหลมาจากฝั่งพม่าอันนี้เป็นภาพให้คุณให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆเลยนะคะน้ำป่าเองเนี่ยไหลมาจากฝั่งพม่าทะลัก ท่วมมาฝั่งไทยนะคะ
ระวังเชือกนะครับ
ครับ น้ำจากฝั่งพม่าตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้า นั่นแหละ
ตรงไหนพ่อ
ข้ามข้ามไปก็ฝั่งฝั่งโน้นแล้วลูก
เนี่ยค่ะจะให้คุณผู้ชมได้ดูภูเขาฝั่งพม่านะคะที่น้ำป่ามันทะลักลงมา ใช่น้ำแรงมากๆค่ะแล้วเป็นน้ำป่าด้วย เนี่ยค่ะ นี่นะคะ น้ำป่าที่ทะลักลงมา ซึ่งตรงละแวกนี้ค่ะตรงตลาดพลอย ตลาดไม้ลงขนเนี่ยมีชาวบ้านติดอยู่ข้างในเยอะเลยนะคะแต่ว่ากู้ภัยไม่สามารถที่จะขับเจ็ตสกีเข้าไปได้เนื่องจากน้ำมันแรงมากๆค่ะ เมื่อกี้เราคุยกับทางคุณพี่คนนึงซึ่งพี่บอกว่าตอนนี้น้องสาวกับสามีเนี่ยคือติดอยู่ในบ้านนะคะคือตอนแรกเนี่ยสามีเนี่ยเข้าไปหาน้องสาวแต่ปรากฏว่าออกมาไม่ได้แล้วเป็นบ้านชั้นเดียวด้วยตอนนี้ก็คืออยู่กันบนหลังคานะคะสองวันแล้ว คือพี่เขาก็มาเฝ้าดูตลอดอยากให้น้ำลดแล้วก็ มีความหวังค่ะว่า เอ่อจะสามารถช่วยน้องสาวกับสามีออกมาได้นะคะ คุณผู้ชมขาภาพและเสียงชัดเจนดีอยู่นะคะน้องตามโทรหาพี่ไผ่หน่อยติดปะ โทรไม่ติดเหรอ หลับแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลองโทร ซึ่งสักครู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะคือ ถูกตัดน้ำตัดไฟด้วยนะคะก็ หลายๆคนก็คือแบตหมดติดต่อไม่ได้นะคะ สวัสดี สี่พันสามร้อย คนนะคะ ตอนนี้เรามาตั้งโรงครัวลุงอู๊ดอีจันอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะคุณผู้ชม โรงครัวมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงตอนนี้ตั้งโรงครัวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเร่งผัดข้าวเลยนะคะเร่งผัดข้าวแล้วก็เอาข้าวไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตรงจุดที่ เข้าไปได้ยากยากยากนะคะ ซึ่งนอกจาก นอกจากคน ที่ประสบ ภัยก็มีสัตว์ด้วยนะคะทั้งหมาทั้งแมว ที่ตอนนี้คือก็รอความช่วยเหลืออยู่แต่นี่คือสถานการณ์จริงๆค่ะพี่ๆกู้ภัยทำเต็มที่แล้วค่ะในการที่จะพยายามที่จะช่วยทุกคนออกมาแต่ว่าเนื่องจากกระแสน้ำมันแรงมากๆค่ะอย่างนี้ค่ะการที่จะเข้าไปส่งอาหารก็จะต้องใช้เชือกนะคะ ต้องใช้เชือกในการพยุงซึ่งเนี่ยค่ะเชือกก็มีการผูกติดไว้กับล้อ ใช่ค่ะน้ำแรงมากโอ้อย่างนี้นะคะพี่กู้ภัย ให้คุณผู้ชมดูคือถ้ายิ่งเดินลงไปเนี่ยเนื่องจากมันเป็นแอ่งกระทะนะคะน้ำมันก็จะสูงประมาณอกเลยหรือถ้าถ้าใครส่วนสูงน้อยกว่านี้หน่อยก็มิดหัวได้เลยนะคะแล้วด้วยความที่น้ำแรงด้วยการเดินเข้าไปก็ต้องใช้แรงในการที่จะเดินเข้าออก
เดี๋ยวต้องไปดัก
เขายังไม่เข้าไปเนาะ
คือไม่ไม่รู้อ่ะโทรหาไม่ได้
ทั้งคนและสัตว์ใช่ค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะซึ่งจากข้อมูลทางปภนะคะยังไม่มียอดรายงานผู้เสียชีวิตนะคะน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดเชียงรายขออภัยค่ะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ เมื่อวานนี้คือเราดูภาพแล้ว เราสงสารชาวบ้านมากเลยแต่พอมาดูสถานการณ์จริงๆแล้วโหยิ่ง ยิ่งเห็นว่ามันยากลำบากมากจริงๆค่ะ นี่คือภาพสดๆหน้างานให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะคะ น้ำแรงมากและเป็นน้ำป่าด้วย
ใช่ไหม
แต่พี่โทรหาแป๊บนึง
ลองลองคุยให้นะ
โทรแล้วเหรอ
พี่ไม่ไม่พี่มีเบอร์เขาปะ
อ่ามีแต่พี่ขอเปลี่ยน สัญญาณเน็ตก่อนตอนนี้เครื่องนี้คือ ไม่ได้เลย นี่ค่ะคุณผู้ชม
แต่โทรเบอร์น่าจะได้นะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนไป สี่จี ก่อน สวัสดีนะคะภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ
อ่ะพี่เบอร์มาแล้วลองลองดู
นี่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 
มันเป็นสัญญาณ
มีเศษแก้วด้วยเหรอคะ อ๋อต้องระวังกันด้วยนะคะ ติดปะเขาติดปะ โอเค นี่คือเราพามาตรงจุด อุ้ยเสียงเสียงอะไรอ่ะ
โอเคผมจะได้ดักรอ
เสียงฟ้าเหรอ
โอเคครับ
อ๋อเมื่อกี้เสียงฟ้าร้องเหมือนเสียงพลุเลยอ่ะ
แกกำลังมาแกกำลังมา แกแกกำลังออกมา
แอดมินระวังด้วยนะคะรับทราบค่ะ
พี่พี่ระวังนะ
รองเท้าพี่อยู่ไหนอ่ะ
ต้องฝากเอาไว้ไหนวะ
แต่ว่าถอดถอดเดินอ่ะสะดวกมากอ่ะ
ระวังระวังสะดุด ระวังเหยียบเศษไม้นะ
อ่าฮะ
ฝากก็รองเท้าไว้ไหนวะ พี่เขาเก็บมาพี่
พี่คะ คน อ๋อเจอละ เสียงอะไรอ่ะเสียงฟ้าเหรอตุมตาม
ไม่ใช่น่าจะพักจุด
เสียงพลุปะ
ระวังนะ มันยุบมันยุบที่ต้องถือ
โอเค โอเคเสียงชัดเจนนะคะขอบคุณค่ะ จะพยายาม Live ให้ดู
รถพังหมด
นี่ Live ให้ดูบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะ เนี่ยคุณผู้ชมค่ะนี่ รถมอเตอร์ไซค์จมน้ำรถทุกคันตรงนี้คือไปไหนไม่ได้เลยนะคะต้อง จอดแช่น้ำเอาไว้ ซึ่งตรงจุดนี้นี่ค่ะตรงอยู่ตรงสภ.แม่สายนี่เองค่ะ ฝั่งนู้นก็คือชายแดนแม่สายนะคะข้ามไปก็เป็นฝั่งพม่าค่ะ อ๋อซึ่งตรงนี้คือได้รับ ได้รับผลกระทบเต็มๆเพราะว่าได้รับแรงน้ำมาจากน้ำป่าฝั่งพม่าด้วยนะคะ นี่ค่ะภูเขา อันนี้ไปไหนกันนะคะไปไหนกันคะ
ไปไหนกันครับ ไปนะฮะ
ไปไหนนะคะพ่อ ไป ขอน้ำ
น้ำดื่มเหรอครับ
ไปขอตรงนู้นเลยเหรอคะ ไปไหนกันคะแม่
ต้องไปพอด้านหน้าเจ้า